โอ้เฮียทำหน้านิ่งอยู่ตั้งนาน ก่อนอื่นเลยนะฮะมีเรื่องที่จะ มาเล่าให้ฟัง <laughs> เป็นเรื่องตลกนะเนี่ยพูดไปก็ยังขำๆอยู่นะคือคิดถึงเรื่องนี้แล้วมันก็อดที่จะหัวเราะออกมาไม่ได้นะฮะเรื่องของเรื่องก็คือหลังจากที่ศึกฟุตบอลโลก 2026 ปีหน้านะครับตอนนี้ได้มาแล้ว 42 ทีมที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายไปฟาดแข่งกันที่สหรัฐอเมริกาเม็กซิโกแล้วก็แคนาดานะครับในปีหน้าตอนนี้จาก 48 ได้มาแล้ว 42 ก็ยังเหลืออีก 6 นะฮะก็ต้องไปรอในการเตะรอบเพลย์ออฟนะต้องไปเพลย์ออฟแล้วก็หาอีก 6 ทีมสุดท้ายที่จะเข้าไปเล่นใน World Cup นะ FIFA World Cup 2026 นะหรือในศึกฟุตบอลโลก ปีหน้าตอนนี้เขาได้มา 42 ทีมทางฟีฟ่าเขาก็ มีการแบบเขาเรียกอะไรทำโปสเตอร์นะฮะทำโปสเตอร์ทำเป็นภาพกราฟิก ด้วยการเอาผู้เล่นนะฮะของแต่ละทีมชาติเนี่ยนะครับทั้ง 42 ชาติเนี่ยมาอยู่ในเฟรมเดียวกันมาอยู่ในภาพเดียวกัน ปัญหาคือนะฮะไอ้แถวแรกเนี่ยเขาก็ต้องเอานักเตะประเภท ดาวดังระดับมหาดาราเพราะฉะนั้นเนี่ยแถวแรกนะครับแน่นอนว่ามันก็จะต้องมีตัวแทนของอาร์เจนตินาแชมป์เก่าซึ่งจะเป็นใครไปเสียไม่ได้ นอกจาก ลูกพี่ลีโอเนลเมสซี่ นึกออกไหมฮะอ่ะเมสซี่อยู่แถวหน้าแล้วใครควรที่จะประกบกับลีโอเนลเมสซี่ เรื่องแบบเนี้ย นะฮะเด็กป .4 ไม่มีเส้น หรือเด็กป .6 อกหักนะฮะไอ้หำบนหลังควาย มันยังน่าจะคิดได้นะว่าไอ้คนที่ถ้าเขาเอาเมสซี่มาอีกคนมันก็จะควรจะเป็นใคร ปรากฏว่าไอ้คนที่ยืนประจันหน้ากับเมสซี่ยืนข้างๆนะฮะยืนข้างๆดาวเตะอาร์เจนตินาเนี่ย <laughs> เฮียฮาเมสโรดริเกส <laughs> มึงเอาส้นตีนเฮียอะไรคิดวะนะคือมีเมสซี่และคนที่มาอยู่ข้างๆลีโอเนลเมสซี่คือฮาเมส โรดริเกสของ โคลอมเบียอ่ะอันนี้หนึ่งจุดแล้วนะครับเฮ้ย มึงมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าหลงลืมอ่ะโอเคแหละเข้าใจอ่ะว่าพลาดกันได้ นะแต่มันไม่ใช่เรื่องที่แบบ มันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะผิดพลาดอันนี้หนึ่งจุดแล้วนะครับ อีกจุดหนึ่ง คือตัวแทน ของโปรตุเกสเห็นไหมเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟัง ตัวแทนของแต่ละชาติก็จะเป็นดาวดังของชาตินั้นอย่างอังกฤษ ก็เป็นแฮร์รี่เคนอะไรแบบเนี้ย ตัวแทนของทีมชาติโปรตุเกส ก็ไม่ใช่พี่เขา อ้าวไอ้เหี้ย แค่นี้ก็คิดไม่ได้อีกแล้วนะตัวแทนของทีมขนมฝอยทอง กลับกลายเป็นบรูโน่นะฮะบรูโน่แฟร์นันส์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้เป็นตัวแทนทีมชาติโปรตุเกสก็สรุปแล้วนะฮะ ไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดอยู่ในโปสเตอร์ รูปนี้เลย สิ่งที่ตามมาโอ้โห ไอ้เฮียนี่โทษนะฮะนี่มันไม่ใช่แค่เอานิ้วแหย่ปลั๊กไฟ ฟีฟ่าไม่ได้ผิดพลาดหรือกวนตีนหรืออะไรก็ไม่รู้นะฮะแต่ที่แน่ๆมันไม่ใช่การเอานิ้วแหย่ปลั๊กไฟไม่ใช่การเอาน้ำมันเบนซินลาดลงไปในกองเพลิงไม่ใช่ นี่คือการกดปุ่ม ระเบิดนิวเคลียร์ล้างโลกไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ย ทัวร์ลงเละ นะฮะทัวร์ลงเละก็รู้อยู่แล้วมึงก็รู้อยู่แล้วว่าแม่งน่ากลัวมากขนาดไหนไอ้เหี้ยมึง ผมมองว่าแม่งไม่ใช่ความผิดพลาดมึงเจตนามึงจงใจ หรือมึงลองของหรือมึงไม่รู้จริงๆไม่น่าเชื่อโอ้โหนิวเคลียร์ล้างโลกสงครามนิวเคลียร์แม่งเกิดขึ้นในโลกโซเชียลจนฟีฟ่าแม่งทนไม่ไหวต้องลบรูปนั้นทิ้งคิดเอา โอ้โห มันไม่น่าเชื่อนะฮะว่าแบบ ว่าจะพลาดได้ขนาดนี้ผมไม่เชื่อว่าพลาด บางทีอาจจะแบบ ลองของดูนะลองดูหน่อยคงซาซาแล้วกระแสไม่น่าจะแรงที่ไหนได้ ก่อนจะไปว่ากันต่อนะฮะผมขอเวลาทุกท่านเพียงแค่เล็กน้อยอย่าพึ่งนะฮะอย่าพึ่งเลื่อนผ่านขอความกรุณาเล็กน้อยขอเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง นี่ครับ มันชี่สตอรี่นะครับเป็นเยลลี่มะม่วงน้ำดอกไม้ 100% เป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยผมอยากขอร้องให้ทุกท่านนะครับถ้าพอมีกำลัง หรือพอจะมีน้ำใจช่วยอุดหนุนสินค้าของคนไทยในช่วงเศรษฐกิจตกสะเก็ดแบบนี้หน่อยนะครับมันชี่สตอรี่ผมกินเป็นประจำนะครับอร่อยมากนะรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆหนืดๆหนึบๆโอ้โหกินแล้วแม่งหยุดไม่ได้อันนี้เรื่องจริงถ้าสั่งไปกินแล้วไม่อร่อย ด่าผมได้นะฮะเอาผมไปนะฮะเอาผมไปด่าได้เลยหรือเจอหน้ากันเดินมาด่าต่อหน้าก็ได้ผมไม่ทำอะไรนะครับมันชี่สตอรี่นะฮะเจลลี่มะม่วงน้ำดอกไม้ผลิตภัณฑ์ของคนไทย 100% นะครับมีขายนะฮะที่ Shopee แล้วก็ TikTok ช่วงนี้ flash sale เขาลดกระหน่ำ summer สยองนะฮะเหลือซองละ79 บาทเท่านั้น ฝากกันนะฮะคนละ1ซองนะช่วยกันอุดหนุนคนไทยด้วยกันนะแค่79 บาทจัดไปคนละ1ซองแล้วผมจะไปเลยไม่พูดพร่ำนะไม่มาบรรยายอะไรให้แม่งเยินเยอะเดี๋ยวจะน่ารำคาญเอาเป็นว่าฝากเอาไว้ด้วยนะฮะผมแปะลิงก์เอาไว้ให้มันชี่สตอรี่มะม่วงน้ำดอกไม้นะฮะเป็นเจลลี่กัมมี่นะครับผลิตภัณฑ์ของคนไทย 100% ครับ ฮ่า พูดถึงคริสเตียโนโรนัลโดนะครับที่หายไปเดี๋ยวเขาก็คงจะกลับมาแหละนะทางฟีฟ่าเขา คงจะรู้ซึ้งถึงรสพระธรรมแล้วแหละว่าไอการลองของแบบสุ่ม4สุ่ม5ไม่รู้4รู้8แบบเนี้ย มึงประเมินความน่ากลัวมึงประเมินพลัง นะฮะมึงประเมินพวกเขาผิดไปอย่างรุนแรงผมเคยบอกแล้วใช่ไหมว่า ถ้าพวกพี่ๆน่ากลัวตพดอ่ะแม่งน่ากลัวกว่า3เท่า แล้วไม่ต้องมาอธิบายอะไรนะฮะผมขี้เกียจอ่านรำคาญ จะต้องมาแบบโอ้อย่างนั้นโอ้อย่างนี้ไม่ต้องมามีเหตุผลไหนๆนะไหนๆพวกมึงส่วนใหญ่ไม่มีเหตุผลและไม่ต้องการความเข้าใจใดๆทั้งสิ้นอยู่แล้วไม่ต้องมาอธิบายอะไรนะให้มัน วุ่นวายขายไปช่อนเปล่าๆนะครับพูดถึงพี่โด ผมนึกถึงนักเตะอยู่คนหนึ่งซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้ว่าบักคาบเกี่ยวหรือจะเอามาเกี่ยวโยงกันได้นะคือ จริงๆอ่ะอยากจะกล่าวถึงอยากจะสดุดีเขามากกว่านี้นะครับนักเตะคนนั้นก็คือสกอตต์แม็กโทมิเน่ซึ่งปัจจุบันนะครับเป็นผู้เล่นของนาโปลีค้าแข้งอยู่ในเวทีกันโซไม่ใช่เกาโชเซเรียอาอิตาลี นะฮะโทษฐานที่แม็กโทมิเน่วันก่อนยิงประตูแบบ ต้องใช้คำว่าโอ้โห มึงทำไปได้ยังไงเนี่ยนะผมเห็นครั้งแรกนี่ผมแบบตกตะลึงตาแทบถลนออกนอกเบ้า คือไม่ได้ดูสดนะฮะแต่เห็นภาพก่อนเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยทำไมมันกระโดด ตีลังกานะฮะตีลังกาฟาดลูกฟุตบอลเนี่ย มึงกระโดดได้สูงอะไรขนาดนั้นแล้วแบบจังหวะมันพอดีเป๊ะฟาดเต็มหลังเท้าบอลเข้าไปตรงตะข่ายด้วยพูดง่ายว่ามันบริบูรณ์แบบมากในการยิงประตูนี้แล้วถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับพี่โดผมนึกถึงไง ไอ้จังหวะกระโดดตีลังกายิงแบบเนี้ย นะเราก็จะนึกถึงคริสเตียโนโรนัลโดตอนอยู่กับเรอัลมาดริด เคยตีลังกายิงยูเวนตุสในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ใช่ไหมครับ ปีอะไรวะจำไม่ได้ละ2016ประมาณนั้นนะฮะ2016 2017ประมาณนั้นศึก2017นะครับนะถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็ขออภัยไม่16ก็17เนี่ยแหละ นะครับหรือแกเรตเบล ก็ตีลังกายิง น่าจะปี 2018 ในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ หรือเวนรูนี่ ในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เมื่อฤดูกาล 2010 2011 นะครับที่นานี่เปิดครอสบอลจากขวานานี่แม่งกระโดด ไอเวนรูนี่ไอเสียหมูแม่งกระโดดตีลังกายิงตูมนะครับ3ประตูเนี้ย3จังหวะเนี้ยนะครับผม ที่รูนี่ที่คริสเตียโนโรนัลโดที่แกเรตเบลยิงเนี่ย นะครับแล้วก็มีล่าสุดก็คือสกอตต์แม็กโทมิเน่ <laughs> อ๋อมีคนหนึ่ง <laughs> เมื่อ2ฤดูกาลก่อนไงอเลฮันโดกานาโช ตีลังกายิงเอเวอร์ตันได้ประตูยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลด้วย นะนี่คือ ไอคนที่ยิงตีลังกายิงได้แล้วมันตุงตะข่ายแบบเนี้ย มันคือลักษณะของ ยอดดาวเตะเท่านั้นนะครับคือมันต้องเป็นยอดดาวเตะ ต้องไม่ธรรมดา นะครับแต่ขออนุญาตตัดอเลฮันโดกานาโชออกแล้วกันด้วยขอละไว้ในฐานที่เข้าใจไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายนะเห็นไหมฮะคริสเตียโนโรนัลโดแกเรตเบลเวนรูนี่ นี่จัดอยู่ในประเภทยอดดาวเตะนะครับก็พูดง่ายว่าระดับโลกและล่าสุดสกอตต์แม็กโทมิเน่แม่งยิงได้ เห็นแล้ว ใจหนึ่งนะฮะเอาตรงๆเลยใจหนึ่งก็รู้สึกแบบ แม่ง สุดยอดว่ะ ไอ้แม็กมึงแม่งสะเดาว่ะ นะไม่ใช่สะเดาแบบธรรมดาต้องใช้ต้อง stress เสียงด้วยสะเดาว่ะไอ้แม็กมึงแม่งสะเดาว่ะ นะมึงแม่งแบบมึงแม่งเจ๋งว่ะ มึงแม่งแบบไม่เจ้าโวยว่ะมึงแม่งแบบ สุดๆว่ะ มึงแม่งแบบ โอ้ยเฮียมทำไปได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกใจหนึ่งครับเราก็รู้สึกแบบโอ้โหแม่ง ยิ่งเห็นมันยิงประตูยิ่งเห็นมันเล่นดี นะฮะมันยิ่ง สะเทือนใจนะสะเทือนใจเด็กผีนะแบบผมมาก เพราะ นี่คือตัวอย่างเลยนะฮะที่เขาเอามาเอามาล้อเอามาถากถาง เอามา หยามเหยียดกันนะว่าออกจากผีได้ดีทุกคน นะจริงๆมันก็ไม่ทุกคนหรอกแต่ที่แน่ๆเนี่ย หนึ่งในนั้นคือสกอตต์แม็กโทมิเน่ ที่ออกไปแล้วได้ดี แม็กโทมิเน่ออกจากแมนยูนะฮะ เมื่อ ฤดูกาลที่แล้ว 2024-2025 นะเปิดฤดูกาลได้แป๊บหนึ่งก่อนตลาดปิดก็ คือย้ายวันสุดท้ายเลย30ถ้าจะไม่ผิดนะ30สิงหาคม ยังไม่วันสุดท้ายเกือบสุดท้าย นะครับก็ย้ายออกไป อยู่กับนาโปลีค่าตัว 25.7 ล้านปอนด์ ก็ถือว่าเป็นค่าตัวที่ ไม่แพง นะครับ ไม่ได้รุนแรงอะไรมาก แต่ย้ายไปแล้วเนี่ยตอนแรกก็คิดมันจะเป็นยังไงวะก็โอเคก็ย้ายไปแล้วก็ย้ายไปก็ช่างหัวมัน ปรากฏโอ้โห ไปโชว์ฟอร์มโดดเด่นนะฮะอยู่บนเวทีเกาโชเซเรียอาซะอย่างนั้น นะช่วย นอกจากจะช่วยให้ นาโปลีคว้าสคูเดตโต้นะฮะหรือแชมป์ลีกสูงสุดของอิตาลีสกอตต์แม็กโทมิเน่ยิงประตูในลีกสูงสุดของอิตาลีไป12 ประตู นะเท่านั้นไม่พอคว้ารางวัล MVP ครับผู้เล่นทรงคุณค่า หรือดาวเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล 2024-2025 ของเวทีเกาโชเซเรียอาด้วย กวาดหมดเลยนะฮะ นะทั้ง แชมป์ยิงประตูได้เยอะด้วยนะฮะอาจจะไม่ใช่ดาวซันโวก็เถอะแต่ก็ถือว่ายิงได้แบบเป็นกอบเป็นกำแล้วก็ได้รางวัลนะฮะผู้เล่นยอดเยี่ยมตุ๊กตายางทองไม่ใช่ไรสัตว์ได้ รางวัลแบบ MVP ยังฮะ ยังไม่จบ แม่งถูกเสนอชื่อเข้าชิง รางวัลบัลลงดอร์ด้วย นี่เขาเรียกว่าเย้ยหยันยักคิ้วใส่เด็กผีแบบเต็มๆนะและล่าสุดนะครับ ยิงประตูนะก็มีส่วนช่วยให้ทีมชาติสกอตแลนด์ เข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายฟุตบอลโลกนะฮะเป็นครั้งแรกเลยนับตั้งแต่ปี 1998 ก็ 27 ปีที่แล้ว ปัจจุบันแม็กโทมิเน่อายุ 28 ขวบ เอาง่ายๆตอนสกอตแลนด์เข้ารอบฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายอ่ะ1998ที่ฝรั่งเศสเนี่ย ไอ้แม็กทอมแม่งขวบเดียวไอ้เฮียแม่งยังคานตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมอยู่เลย ตัดภาพกลับมาอีกทีแม่งเป็นคนนำทัพตาตั้นนะขุนพลวิสกี้สกอตนะฮะ ไปเล่น ใน World Cup Final เรียบร้อย ถามว่าทำไม โอ้โหมันเหมือนแบบชีวิตมันดีมีความเจริญรุ่งเรืองมีความก้าวหน้าในอาชีพการงาน นะครับก็ต้องบอกเลยนะฮะว่า อันดับแรกเนี่ย ไอ้เจ้าสกอตแม็กโทมิเน่เนี่ยมันเป็นนักสู้อยู่แล้วอันนี้เราเข้าใจ นะอันดับที่สองคือเขาเจอนะฮะตำแหน่งการเล่น ที่เหมาะสมลงตัว นะครับมากที่สุดสำหรับตัวเอง นั่นก็คือตำแหน่งหน้าต่ำกับหมายเลข10ตำแหน่งเดียวกันนะฮะแต่วิธีการเล่นไม่เหมือนกัน อันนี้ต้องขออนุญาตอธิบายคือสกอตแม็กโทมิเน่เนี่ยไม่ใช่หมายเลข10เล่นเป็นหน้าต่ำแต่ไม่ได้เป็นตัวสร้างสรรค์เกมเปิดป้อนนะพลิกบอลจ่ายบอลทะลุทะลวงเหมือนหมายเลข10ที่เราเรียกตำแหน่งเนี้ยว่าเป็นผู้เล่นหมายเลข10เนี่ย ไม่ใช่แบบนั้น แต่แม็กโทมิเน่เนี่ยจะเป็นหน้าต่ำลักษณะคือประมาณว่า เหมือนคอยสอดเข้าไปเก็บตกนะหาพื้นที่หาจังหวะแล้วก็ทำประตูคือไม่ต้องมีส่วนร่วมกับเกมอะไรมากเอาตรงๆอ่ะคล้ายๆศูนย์หน้านั่นแหละ เหมือนศูนย์หน้าตัวที่สองนะเหมือนทีมคุณมีหัวหอกตัวเป้าและตัวเนี้ยมันเป็นเป้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนหลอกให้คู่แข่งเหมือนหลอกให้กองหลังเนี่ยไปพะวักพะวงไปตามประกบ และไอ้กองหน้าต่ำตัวต่ำเนี่ยไอ้ที่สกอตแม็กโทมิเน่เล่นเนี่ยก็คอยสอดคอย มุดเข้าไปหาจังหวะนะครับเข้าไปเก็บตกเข้าไปยิงประตู อะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ เขาทำได้ดีมาก จริงๆเราเห็น นะเราเห็นจุดเนี้ยของแม็กทอมเนี่ยมาตั้งแต่อยู่กับแมนเชสเตอร์ในฤดูกาลสุดท้ายนะครับก็คือ 2023-2024 ตอนนั้นเอริกเทนฮากนะครับคุมทีมแล้วก็เป็นคนเห็นว่าไอ้แม็กทอมิเน่เนี่ย มันไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวกลางมันไม่เหมาะกับการเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ นะมัน เอาตรงๆมันเล่นเกมรับไม่ค่อยดีจริงๆเคยเล่นเป็นกองหลังด้วยนะเป็นเซนเตอร์แบ็กก็เป็นนะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับก็เป็นมิดฟิลด์ตัวกลางก็เป็น แต่เอริกเทนฮากเนี่ยแหละเห็นนะครับว่าเฮ้ยประโยชน์ของ ดาวเตะชาวสกอตผู้นี้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวรับ มันต้องเป็นตัวรุกก็เลยจับเอาไปเป็นหน้าต่ำยืนอยู่ข้างหลังรัสมุสฮอยลุนแล้วก็ขยับเอาบรูโน่แฟร์นันเนี่ยออกไปทางขวาบ้างออกไปทางซ้ายบ้าง ปรากฏฤดูกาล 2023-2024 นะครับก็เป็นฤดูกาลที่สกอตแม็กโทมิเน่เนี่ยทำประตูให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมากที่สุด นะฮะนับตั้งแต่ อยู่มาตั้งแต่เด็กอยู่มาตั้งแต่โรงเรียนลูกกอกคะนองอะไรแบบนั้นเนี่ย นะก็คือฤดูกาล 2023-2024 พอเปลี่ยนตำแหน่งยิงในพรีเมียร์ลีกได้ถึง7ประตูนะฮะแล้วก็ยิงในรายการอื่นได้อีก3ประตูฤดูกาลนั้นก็ยิงทั้งหมด10ประตูมากที่สุด ตั้งแต่สวมเครื่องแบบปีศาจแดงมานะ เอริกเทนฮากเห็นแล้วล่ะว่าเฮ้ย มันเป็นหน้าต่ำแล้วมันก็เอาเล่นตำแหน่งนี้บ่อยๆแต่ แฟนแมนยูก็ยังไม่ค่อยที่จะสบอารมณ์ไม่ค่อยที่จะ รู้สึกดีกับแม็กโทมิเน่สักเท่าไหร่นะฮะก็จะมองว่าเฮ้ยมันต้องควรหาหน้าต่ำคนใหม่มันก็ควรจะหามิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่อะไรแบบเนี้ยสุดท้ายนะฮะ30 สิงหาคมอย่างที่ผมบอกก่อน ฤดูกาลที่แล้ว 2024 2025 นะครับก็สวนทางกับ มานูเอล อูกาเตนะแม็กโทมิเน่ย้ายไปอยู่กับนาโปลี อูกาเต้ย้ายมาอยู่กับแมนยูค่าตัวก็ แพงกว่ากันเท่าหนึ่ง นะประมาณเท่าหนึ่งอูกาเต้นี่น่าจะสักประมาณ 40-50 ล้านถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณนั้น แล้วดูตอนนี้ <laughs> อูกาเต้ตอนนี้นี่แม่ง โอ้ไอ้เหี้ยนะรู้สึกเลยว่านี่เป็นการซื้อตัวที่ผิดพลาด นะผิดพลาดมหันต์ด้วยในขณะที่สกอตแม็กโทมิเน่ชีวิตแม่งก็ พุ่งเอาพุ่งเอานะครับเห็นแล้วก็ แหมคิดแล้วก็เสียดายเอาตรงๆนะใครที่เป็นลูกหม้อของปีศาจแดงและย้ายออกไปเนี่ยผมเสียดายหมดอะยกเว้นคนเดียวนะฮะก็ ทำไงได้อะใช่ไหมก็จังหวะอย่างที่บอกจังหวะเวลาบางทีมันก็ไม่คลิกกันไม่ลงตัวกันนะครับ แม็กโทมิเน่เนี่ยโอ้โหลองนึกดูถ้าปัจจุบันนะ ยังเป็นผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยโอเคแม็กโทมิเน่เนี่ยถ้าเราดูจากระบบการเล่น 3-4-2-1 ของรูเบนอโมริม ไม่รู้จะไปลงตรงไหนนะครับเพราะว่า ไอ้หน้าไอ้ double ten เนี่ยมันไม่เหมาะกับแม็กโทมิเน่แน่เพราะว่า double ten ของรูเบนอโมริมเนี่ยมันต้องครองบอลได้พักบอลนะฮะทำชิ่งจ่ายบอลมีความสามารถเฉพาะตัวยิงประตู อะไรแบบเนี้ยคือพูดไงว่าต้องมีความสามารถเฉพาะตัวด้วย นะครับแต่แม็กโทมิเน่เนี่ย เทคนิคมันอาจจะไม่ได้สูงอะไรมากแต่มันถึกนะมันหาจังหวะยิงเก่ง ซึ่งถ้าไปเล่นกับทีมของอโมริมเนี่ยมันจะไม่มีที่ลงอยู่ดี แต่ถ้าเอาจริงๆอ่ะ ผมมองงี้นะ ไอ้ double ten เนี่ยมันลงเล่นไม่ได้หรอกแต่ให้มันเป็น05เนี่ยเฮียผมว่าแม่งได้ว่ะนะเผลอๆดีกว่า05ที่แมนยูแม่งซื้อมาแล้วตอนนี้เจ็บอีกนะครับลองนึกดูโอ้โหนะ 3-4-2-1 มี มาติอุสคุนย่ากับไบรอันเอมเบอโมแล้วหน้าเป้าเป็นสกอตแม็กโทมิเน่ <laughs> โอ้ย